ยืนหนึ่งความเป็นผู้นำด้านการผลิตอาหารเสริมทุกรูปแบบและรับผลิตเครื่องสำอางประเภทสกินแคร์ภายใต้มาตรฐาน โอ อี เอ็ม ที่ได้รับความไว้วางใจจากนักธุรกิจและเจ้าของแบรนด์ชื่อดังมากมาย ต่างให้ความไว้วางใจมาอย่างยาวนานสำหรับบริษัท RSS Group ของ ซี อี โอ สาวสวยมากความสามารถ คุณก้อยธันลดา สุขเกษม ที่ล่าสุดจัดใหญ่ทำพิธีบวงสรวงองค์ปู่พญานาคราช ฉลองครบรอบ สิบ ปีของการดำเนินธุรกิจ ซึ่งประกอบไปด้วย RSS Biotech ดำเนินธุรกิจโรงงานผลิตอาหารเสริมทุกรูปแบบ ผู้ที่สนใจต้องการสร้างแบรนด์หรือต้องการเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ อาร์ เอส เอส กรุ๊ป ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ค่ะ
สำหรับงานในวันนี้นะคะก็เป็นการจัดงานครบรอบ สิบ ปีนะคะของเครือ RSS Group นะคะจัดที่โรงงาน RSS Biotech นะคะเป็นโรงงานผลิตอาหารเสริมชั้นนำนะคะก็คืออย่างที่ทราบอยู่แล้วนะคะว่าพี่ก้อยเนี่ยอยู่ในแวดวงธุรกิจอาหารเสริมเครื่องสำอางมา สิบ ปีแล้วค่ะก็คือมีโรงงานทั้งหมด สาม สาขานะคะก็คือมีทั้งโรง แบ่งบรรจุเครื่องสำอางนำเข้าเครื่องสำอางนะคะโรงงานผลิตอาหารเสริมนะคะแล้วก็โรงงานผลิตอาหารเสริมและกาแฟค่ะและนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีอีกหนึ่งธุรกิจนะคะก็เป็นธุรกิจโลจิสติกรถขนส่งห้องเย็นนะคะทุกบริษัทก็ชื่อขึ้นต้นด้วย RSS หมดเลยนะคะเราก็เลยเรียกทั้งสามบริษัทว่า RSS ตอนนี้นะคะปีนี้เป็นกระแสแบบดีแล้วก็ แบบกำลังมามากอาจจะด้วยว่าเศรษฐกิจนะคะตอนนี้ก็คือประเทศเราก็ได้รัฐบาลแล้วเนาะทำให้เศรษฐกิจแบบกำลังดีเลยทุกคนตื่นตัวในการค้าขายนะคะก็ทำให้แบบว่าก้อยอะโรงงานของก้อยอะค่ะคือยอดโตแบบสามเท่าตัวค่ะคือจนแบบเราก็แบบว่ามี passion ว่าจะ เติบโตต่อจนมีสาขาสี่ต่อไปในส่วนของธุรกิจอาหารเสริมเพราะว่าเทรนด์ของธุรกิจอาหารเสริมเนาะเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าตอนนี้คือเทรนด์ของของคนไทยหรือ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 ต่างประเทศอะค่ะก็เชื่อมั่นในอาหารเสริมของไทยแล้วก็เทรนด์ของคนรักสุขภาพมากขึ้นนะคะอาหารเสริมกลายเป็นอีกหนึ่งอาหารหลักอาจจะเป็นอาหารหมู่ที่หกเลยก็ว่าได้ที่ทุกคนต้องทานพี่ก้อยก็เลยมองว่าเทรนด์ธุรกิจเนี้ยกำลัง growth แบบก้าวกระโดดเลยดูจากทางยอดของที่บริษัทเนาะที่เราโตเพิ่มขึ้นแบบสามเท่าเลยทีเดียวเราก็มองว่าเราจะพัฒนาทั้งนวัตกรรมคุณภาพการผลิตนะคะแล้วก็ วัตถุดิบเฟ้นหาวัตถุดิบที่มาจากต่างประเทศวัตถุดิบที่เป็นเอกลักษณ์วัตถุดิบที่แบบว่า ช่วยรักษาสุขภาพให้คนไทยนะคะได้กินสินค้าดีๆได้มีสุขภาพดีๆและมีอายุยืนนานค่ะ ใช่ค่ะที่โรงงานของก้อยนะคะนอกจากตัวก้อยเองนะคะที่เป็น ซี อี โอ บริหารแล้วนะคะก็ยังมีทีมผู้บริหารทีมผู้บริหารนะคะหลากหลายวงการนะคะอย่างแพทย์นะคะก็จะคอยดูแลเรื่องสูตรนะคะหรือเภสัชกรนะคะก็จะเป็นทีมของเพื่อนๆก้อยนะคะที่เข้ามาเป็นทีมผู้บริหารของโรงงาน RSS นะคะและนอกจากนั้นนะคะนอกจากทีมแพทย์ทีมนักวิจัยนะคะเรายังมีทีมด็อกเตอร์ค่ะที่เข้ามาร่วมนะคะวิจัยสูตรร่วมคิดค้นสูตรนะคะแล้วก็ร่วมแบบว่าดูสารสกัดที่เป็นผลงานวิจัยจากต่างประเทศมาอ่านสารสกัดดูสารสกัดให้กับเจ้าของแบรนด์เพื่อให้เจ้าของแบรนด์มั่นใจว่า ทางโรงงานเรานะคะเลือกสารสกัดที่มีคุณภาพมา คิว ซี บริษัทผู้นำเข้าสารให้กับเราเพราะว่าทางทีมด็อกเตอร์ก็จะอ่าน paper พวกนี้นะคะคอยดูพวกนี้ให้กับทางก้อยคอย คิว ซี อย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้ว่าเราอะค่ะได้สารสกัดที่ดีนำเข้าจากแหล่งสารสกัดที่ดีเพราะเราเชื่อว่าอาหารเสริมที่ดีต้องมาจากวัตถุดิบที่ดีค่ะ เพราะว่าจุดแข็งของ RSS นะคะนอกจากเรามีนวัตกรรมสารสกัดที่ดีแล้วคัดเลือกสารสกัดที่ดีแล้วนะคะจุดแข็งอีกหนึ่งหลักเลยเรามีทีมผู้บริหารการตลาดที่เก่งมากๆนะคะทั้งการตลาดทั้งในไทยและ ซี ไอ เอ็ม วี นะคะก็คือกัมพูชาพม่าลาวเวียดนามซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าสี่ประเทศนี้นะคะเขาเลือกทานอาหารเสริมของประเทศไทยเรามีทีมผู้บริหารที่เก่งด้านการตลาดในสี่ประเทศนี้นะคะพูดภาษาได้สื่อสารภาษาได้คอยทำการตลาดให้กับเจ้าของแบรนด์และในไทยนะคะเราก็มี partner นะคะเป็นทีมผู้บริหารของโรงงานเราเลยนะคะ มีร้าน Shopping Beauty ร้านเครื่องสำอางนะคะกว่าสามร้อยห้าสิบสาขานะคะชื่อ chain ร้านว่า Bico นะคะซึ่งเราคอย supply สินค้าที่ผลิตกับ RSS นะคะลงในร้าน Bico ให้ถึงสามร้อยห้าสิบสาขาคุณจะขยายตลาดในออฟไลน์หรือออนไลน์เรามีทีมผู้บริหารคอยช่วยเหลือและ support คุณค่ะคือตัวพี่ก้อยเองนะคะก็คือเป็นคนสกลนครเป็นสาวภูไทยนะคะเห็นหน้าอย่างนี้ค่ะก็คือเกิดที่โตเกิดและโตที่สกลนครเลยนะคะก่อนที่จะมาเรียนที่กรุงเทพแล้วก็มาทำธุรกิจจนจนถึงทุกวันนี้นะคะก็รู้สึกว่าพอเราประสบความสำเร็จถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเราก็อยากจะตอบแทนบ้านเกิดของเรานะคะอยากทำให้สกลนครมีชื่อเสียงเป็นที่จารึกเป็นที่จดจำนะคะก็เลยคิดว่าเอ๊ะธุรกิจมิสแกรนด์นี่แหละที่เราจะทำให้พัฒนาชื่อเสียงหรือทำให้สกลนครจากเป็นเมืองท่องเที่ยวที่เป็นเมืองรองให้เป็นเมืองหลักของอีสานให้ได้นะคะก็เลยตั้งใจทำเวทีมิสแกรนด์เพื่ออยากสนับสนุนจังหวัดและก้อยก็มองอย่างเงี้ยค่ะเวทีมิสแกรนด์นะคะเป็นเวทีที่ค่อนข้างทำการตลาดได้ดี support แบรนด์สินค้าได้ดีมากๆเราก็เชื่อมั่นในเวทีมิสแกรนด์ว่าจะช่วยเอานางงามของเวทีมิสแกรนด์เนี่ยค่ะไปช่วย support แบรนด์ลูกค้าของลูกค้าเรามันก็สามารถต่อยอดธุรกิจแบรนด์เครื่องสำอางอาหารเสริมได้เป็นอย่างดีค่ะค่ะก็คืออย่างนี้นะคะนางงามที่ก้อยตัดสินใจเลือกนะคะ เอ่อเบื้องต้นนะคะ เล่าก่อนว่าเวทีมิสแกรนด์สกลนครนะคะอาจจะเชิญชวนน้องๆนะคะที่จะมาลงประกวดอันนี้มีน้องๆที่จะเตรียมมาลงประกวดนะคะมามาร่วมด้วยสัมภาษณ์ด้วยประมาณสามท่านนะคะก็คือ ก้อยเนี่ย ในเวทีของเรานะคะนอกจากการที่จะประกวดนางงามแล้วก้อยยังมีโค้ชนะคะเป็นมาสอนด้านบุคลิกภาพสอนด้านปรับลุคให้น้องๆเนี่ยมีลุคและบุคลิกภาพที่ดีการแต่งตัวที่สวยงามสมวัยสมกับ หน้าที่ตำแหน่งของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีโค้ชตั๊กนะคะเป็นโค้ชตั๊กปรับลุคซึ่งดังในเรื่องของการปรับลุคก็จะ train จะสอนในระหว่างที่น้องๆเก็บตัวเพราะฉะนั้นความรู้ที่น้องๆจะได้ในการมาประกวดกับเวทีมิสแกรนด์นะคะก็คือจะได้เรียนปรับลุคซึ่งมูลค่าคอร์สเนี่ยกว่า ห้าหมื่น เลยซึ่งอันนี้พี่ก้อยก็เอามาสอนน้องๆนะคะนอกจากนั้นนะคะเวทีของเรานะคะนอกจากจะประกวดรอบ prelim และรอบ final เรายังมีประกวดรอบผ้าไทยด้วยนะคะที่จะจัดที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเพื่อได้โชว์ผ้าพื้นเมืองให้กับจังหวัดสกลนครทีนี้ย้อนมาคำถามของนักข่าวนะคะว่า เราจะเลือกจากอะไรหนึ่งนะคะก็อย่างที่บอกเลยค่ะเราก็จะต้องตรงตามคอนเซปต์ของบอสณวัฒน์นะคะก็คือ สี่ บี นะคะมีหนึ่งก็คือ brain สมองนะคะสองก็คือ body ค่ะสามคืออะไรคะ
Beauty ค่ะ
beauty ค่ะ
และ Business ค่ะ
และ business ค่ะคือสาวงามที่จะมาเป็นมิสแกรนด์สกลนครนะคะต้องมี สี่ บี นะคะเพื่อเราจะต่อยอดให้กับเวทีใหญ่นะคะเพราะเราก็คาดหวังมงใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะใช่ค่ะเนื่องจากน้องหมิวพีนี่ก็คือ เราหนึ่งก้อยเนี่ยนอกจาก RSS Biotech ของเรานะคะเป็นประธานบริหารเวทีมิสแกรนด์สกลนครแล้วนะคะเรายังเป็นสปอนเซอร์หลักให้กับเวทีมิสแกรนด์สงขลาของคุณมีเพนนะคะเนื่องจากเราเป็นเพื่อนมีเพนมา มายาวนานแล้วค่ะความสัมพันธ์ของเพื่อนเราก็ไปสนับสนุนมีเพนก็เลยไปสนับสนุนเวทีมิสแกรนด์สงขลาสุดท้ายก็เราก็ไปร่วมงานทั้งงาน prelim แล้วก็งาน final จนเคาะการประกวดเป็นกรรมการจบได้เป็นน้องหมิวพีมาก็รู้สึกว่า สมบูรณ์ครบ สี่ บี
เอาจริงๆนะวันนั้นคือรู้สึกตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นค่ะ แต่ก็คิดเอาไว้ในใจว่าถ้าที่นี่เป็นที่ของเรา ก็คือบอกย่าเงือกเลยว่าถ้าสงขลาเป็นที่ของหนูก็ขอให้เป็นที่ของหนูอย่าง อย่างตรงๆจริง ๆ โดยที่ไม่มีอะไรแบบมาเป็นอุปสรรคอะค่ะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยทางของตัวหนูเองเนี่ยค่ะ ก็จะทำคลิปทำ challenge ต่างๆ ผ่าน TikTok แล้วก็โปรโมทเกี่ยวกับบริษัท RSS แล้วก็ธุรกิจในเครืออยู่แล้วค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือวางแผนกับหม่ามี้ไว้ค่ะ ในเรื่องของการไปต่อในเวที Miss Grand Thailand ค่ะ ใน ในเรื่องของ สี่ บี นะคะ ทุกๆอย่างเลยค่ะ แล้วก็ธุรกิจรังนกของหม่ามี้ด้วย แล้วก็ในเรื่องของ P-Net Collagen ด้วยค่ะ อีกหลาย ๆ ธุรกิจเลยค่ะ เราก็มั่นใจว่าตัวหมิวพีเองเนี่ยก็ครบ สี่ บี ตามที่บอสณวัฒน์ต้องการค่ะ
สวัสดีค่ะ พิงเพลงนะคะ ภัทรดาวันทาค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกศรค่ะ ลิขิตภักษรวจิตสุวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ โอปอดารันรัตน์เกตแก้วค่ะ ก็ด้วยตัวหนูเป็นอินฟลูเอนเซอร์อยู่แล้วก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะคะ หนูจะทำให้เต็มที่เต็มความสามารถของหนูเลยค่ะ
ลูกศรนะคะก็คือศิษย์เก่าแกนนะคะมา สาม ปีแล้วนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ สาม นะคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวพี่ก้อยด้วยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เต็มที่ค่ะ ปีนี้ไม่พลาดแน่นอนค่ะ จะพาเมืองสกลนครนะคะ เป็นจังหวัดหลักของภาคอีสาน เป็นเมืองหลักของภาคอีสานให้ได้เลยค่ะ
เพลงนะคะ ก็พิงเพลงเป็นได้ทุกอย่างเลยค่ะ ขายของก็ได้ ร้องเพลงก็ได้ ความสามารถก็มี ก็อยากจะฝากพี่ก้อยไว้นะคะ พิจารณา พิจารณาด้วยนะคะ
ก็ก้อยนะคะก็ฝากธุรกิจของก้อยนะคะ บริษัท RSS Biotech นะคะ เราเป็นบริษัทอาหารเสริมผลิตอาหารเสริมชั้นนำระดับประเทศไทยนะคะ ซึ่งเราก็กำลังจะขยายตลาดไป สี่ ประเทศนะคะ คือเรากำลังจะขยายไปที่พม่ากัมพูชา ลาวและเวียดนามในปีหน้านี้นะคะ และนอกจากนั้นนะคะเรายังมีแผนนะคะที่ RSS Biotech โรงงานผลิตอาหารเสริมนะคะ ที่จะขยายสาขา สี่ สาขา ห้า นะคะ ตั้งธงว่าเราจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ภายใน ห้า ปีนะคะ เราตั้งใจว่าจะเป็นโรงงานผลิตอาหารเสริมที่ติดอันดับหนึ่งในห้าของประเทศไทย ถ้าพูดถึงโรงงานผลิตอาหารเสริม ทุกคนจะต้องรู้จัก RSS Biotech ค่ะ แล้วเวทีแกรนด์นะคะ ก็ฝากนะคะ Road to Miss Grand สกลนครนะคะ ที่เรากำลังจะเตรียมประกวดในต้นปีหน้านะคะ ปักธงแล้วนะคะ ยี่สิบ มกรานะคะ ทั้งก่อนหน้านี้ก็จะมีรอบ prelim แล้วก็มาปักธงที่ final ยี่สิบ มกรานะคะ ยังไงก็ติดตามข่าวนะคะ ทางเพจ Miss Grand Thailand เราจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าตื่นเต้นที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครนะคะ อาจจะมีหลาย ๆ อันที่ยังไม่ได้พูดเพราะอุบไว้ก่อนนะคะ อยากให้ไปติดตามที่เพจ Miss Grand Thailand นะคะ เชื่อมั่นว่าการมาลุย Miss Grand ครั้งนี้ของของก้อยนะคะ กับน้องพรีดีนะคะ เวทีมิสแกรนด์สกลนครก็คือน้องเพชรนะคะ ก็คิดว่าเราจะทำอะไรอีกมากมายนะคะ ที่ทำให้ทุกคนได้ตื่นตาตื่นใจและรอดูว่านางงามที่เราเลือกส่งเข้าเวทีใหญ่นะคะ จะเป็นใครนะคะ แล้วก็จะถูกใจบอสณวัฒน์หรือเปล่านะคะ รอติดตาม นอกจากนั้นนะฝากอีกเวทีหนึ่งนะคะ ก้อยเนี่ยเหมือนเป็นสองเวทีค่ะ สกลนครสงขลาละกันค่ะ เออเราก็จะไม่ลืมนะคะของมีเพนเพราะเราเป็นเพื่อนรักกันค่ะ เวทีมิสแกรนด์สงขลาที่ได้นางงามมาแล้วคือน้องหมิวพีแล้วก็ฝากน้องหมิวพีไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสปอนเซอร์เจ้าของแบรนด์ทุกแบรนด์ทั้งแบรนด์ที่ผลิตโรงงานพี่ก้อย และไม่ได้ผลิตโรงงานพี่ก้อย ก็สามารถเอ่อดูแลดิวน้องหมิวพีไปไลฟ์สดได้นะคะขายของเก่งมากนะคะ เก็บตัวกับมีเพนแค่ สอง วันขายของได้ยอดเกือบ สองแสน บาทเลยค่ะ สินค้า P N S Collagen ซึ่งผลิตที่โรงงาน RSS Biotech ค่ะ